มาทดสอบเครื่องนี้ครับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาว เครื่องนี้เลข serial 6 ตัวท้ายครับ 100280 เครื่องนี้มีลูกค้าเอาเพลา MR มาแลกครับ เพื่อจะเอาฝาขาวไปใช้ เนื่องจากว่าที่บ้านเขามีฝาขาว1ตัวครับ เราซื้อเพลา MR มาไม่ถูกใจ มันไม่เหมือนกัน ก็เลยอยากได้เพลา MR ก็แลกกันไปครับ ผมมีอยู่1ตัวครับเราแลกลูกค้าไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาทดสอบก่อนจะจัดส่งนะครับ อันนี้ก็ต่อทั้ง AC in AC out แบตเตอรี่แผงโซลาร์เซลล์ นะครับ แผงผมใช้ mono half cell ยี่ห้อ LONGi 580 วัตต์ อนุกรม 5 แผงครับ อันนี้ก็แดดมาแล้วครับ ดูที่หน้าจอครับ จะเห็นว่ามีไฟฟ้าเข้ามาร่วมอยู่ครับ เป็นรูปวงกลมแบบนี้ครับ สัญลักษณ์ utility นะครับ มีไฟจากแผงเข้าเครื่องครับ จากแผงก็เข้าเครื่องชี้ลงแบตแปลว่าชาร์จแบตอยู่ครับ แล้วก็มีไฟจากแผงลูกศรอีกอันนึงชี้เข้าเครื่องครับจ่ายไปยังโหลด ไฟแผงมาที่ 5 แอมป์ครับ ต้องไล่ดูใหม่นะครับ กดปุ่ม ESC มาหน้าแรกครับ กดหน้าที่ 2 ที่ 3 เป็นแรงดันของ PV หน้าที่ 4 ครับ เป็นกระแสของ PV ครับ หน้าที่ 5 เป็นวัตต์ที่มาจากแผงนะครับ หน้าที่ 6 เป็นกระแสชาร์จที่ชาร์จลงแบต หน้าที่ 7 เป็นวัตต์ที่ชาร์จลงแบตครับตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ตั้งเต็มไว้ที่ 57.5 สำหรับแบตเตอรี่ NMC 250 แอมป์ครับ 14 เซลล์นะครับ ถ้าแบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด 16 เซลล์นะครับ เราจะตั้งโวลต์ลอยไว้ที่ 55.5 นะครับ ถ้าตั้งค่าถูกต้องก็ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบโหลดกันนะครับ เปิดโหลดที่ 2,000 ครับ โหลด 2,000 ครับ กินกระแสจากแบตเตอรี่ 14-15 แอมป์ลดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าไฟจากแผงมันจะมาชดเชยให้ครับ ตอนนี้ไฟแผงมาไม่พอครับ ไม่พอที่จะจ่ายให้โหลด ไฟแผงมาที่ 6.8 แอมป์ ไฟจากแผงมาที่ 1,300 ไม่เหลือชาร์จแล้วครับ ไฟจากแผงมาที่ 1,300 จ่ายให้โหลด 1,900 มันไม่พอจ่ายนะครับ ใช้โหลด 1,900 ไฟแผงมา 1,300 มันไม่พอก็เลยดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปร่วมด้วยนะครับ ดูที่ลูกศรก็รู้ครับ ถ้าลูกศรจากแบตเตอรี่ชี้ออกแปลว่าใช้แบตอยู่ ถ้าชี้ลงแปลว่ามีการชาร์จครับ ผมลองเปลี่ยนโหลดดูนะครับ ตอนนี้ใช้โหลดที่ 1,300 ดูว่าใช้ไฟแผงมาเท่าไหร่ ไฟแผงมา 1,300 เหมือนกัน ถ้าแบบนี้ก็ก้ำกึ่งแล้วครับ ดูนะครับ 1,300 มาเยอะอีกนิดเหลือชาร์จแน่นอนครับ แผงผมหันไปทางทิศตะวันตกด้วยครับ แผงหันไม่ถูกทิศครับ โหลดที่ 1,300 1,400 ครับก็ยังอีก100เดียวครับด้านในน่าเหลือแล้วครับ ถ้าเหลือก็จะชี้ลงแบบนี้ครับ แกว่งไปแกว่งมา เนื่องจากว่าแบตเตอรี่เต็มด้วยครับ ถ้าเราใช้โหลดน้อยกว่าที่แผงผลิตได้ครับ มันก็จะยังไม่ชาร์จนะครับ เพราะว่าแบตมันเต็ม ครับ ลูกศรชี้เข้าชี้ออกนี่แหละครับ ก็คือมันก้ำกึ่งอยู่ ถ้าผมปิดโหลด ก็ชาร์จอย่างเดียวเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าแบตยังไม่เต็มก็ชาร์จเต็มที่ครับ ถ้าแบตเต็มแล้วก็ชาร์จเลี้ยงอยู่ครับนะอยู่ที่ 400 กว่าวัตต์เท่านั้นครับ นะครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบกันทีละอย่างนะครับ ตามมาตรฐานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ การเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดเราต้องจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับ ทุกครั้งนะครับที่มีแบตเตอรี่เข้าร่วม อย่าลืมนะครับ จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลย ไม่งั้นเครื่องอาจมีปัญหาได้นะครับ ฟ้าขาวนี่ค่อนข้างจะบอบบางถ้าใช้งานไม่ถูกต้อง บางคนใช้งานแบบไม่มีแบตเตอรี่ ยังไม่ทันอะไรเลยนะครับ จ่ายไฟ AC เข้าเครื่องเปิดสวิตช์พังเลยครับ ขึ้นโค้ด 52 58 53 54 เจอเยอะมากครับ ก็คือไฟเลี้ยง IGBT มันไม่ได้ครับมันช็อตในฝั่ง switching ที่ไฟเลี้ยง IGBT ครับ เอาละตอนนี้หน้าจอดับไปแล้วผมจะจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ เครื่องต้องติดแบบนี้ แต่จะไม่มีการชาร์จใดๆครับ เพราะว่าเมนูที่ 16 ครับ เราตั้งชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ ขอไปดูก่อนนะครับ นี่นะครับโซลาร์เซลล์อย่างเดียว ปิดไฟในด้าน AC นะครับ เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียวเครื่องดับไปละ ต่อไปผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ เครื่องต้องติดและต้องชาร์จนะครับ สวิตช์ power ทำหน้าที่จ่ายไฟ AC output เท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดสวิตช์ภาค charger ก็ยังจะทำงานอยู่ครับ โดยไม่เกี่ยวกับภาคอินเวอร์เตอร์ นี่ครับ ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับในด้านแผงเมื่อกี้ก็ทดสอบดูแล้วว่าแผงก็จ่ายให้โหลดได้ครับ หน้าจอดับไปแล้วต่อไปเปิดสวิตช์ power ครับ ต้องรอเครื่องมัน restart discharge ไฟใน capa ก่อนนะครับ ตอนนี้มันรีละเปิดสวิตช์ power เครื่องต้องติดครับ ต้องมีไฟจ่ายออกแล้วครับ230ไฟมาละครับเดี๋ยวทดสอบโหลดสักนิดหน่อยให้ดูแล้วกันครับ ผมกดดูหน้าที่แสดงโหลดครับว่าใช้กี่วัตต์ เปิดโหลดที่ 1,900 ครับ เพิ่มโหลดเข้าไปครับเป็น 3,800 จะใช้โหลดได้ถึงขนาดนี้ครับสายแบตเตอรี่ต้องเส้นใหญ่ๆครับเบอร์25ขึ้นไป เบอร์35 50ยิ่งดีครับสายต้องเป็นแบบนี้ครับเป็นทองแดงแท้อันนี้เป็นสายของ power รถยนต์ แต่ถ้าเป็นสายเชื่อมนะครับ ต้องดูว่าเป็นสายเชื่อมแท้หรือเปล่ามันมีแท้มีปลอมด้วยอย่างเช่นนี้ครับปลอม 1,000,000% ครับ ดูด้านข้างครับ ดูด้านข้างเป็นทองแดงครับ แต่ดูตรงกลางครับ ตรงกลางเป็นอลูครับเห็นไหมใสๆแบบนี้ ไม่ใช่ทองแดงนะครับ เป็นอลูเคลือบด้วยทองแดง แล้วเอามาใช้กับแบต ต่อจากแบตเข้าเครื่องไม่ได้ครับ ดูว่าตอนนี้ดึงกระแสแบตมาเท่าไหร่75 แอมป์นะครับ ถ้าใช้สายเชื่อมที่มันไม่ใช่ทองแดงแท้ พังแน่นอนครับ ดูที่สายนี้นะครับเอามาให้ดูเบอร์50ด้วย ครับ นี่ เบอร์50ที่ไหนข้างในเท่านี้ เล็กนิดเดียวครับสู้สายเบอร์25ผมยังไม่ได้เลย ก็เตือนกันไว้ครับเดี๋ยวจะเตือนทุกคลิปเลย อย่าเพิ่งเบื่อก็แล้วกันครับ วันนี้เพิ่มโหลดเข้าไปครับ กินกระแสแบตเตอรี่105แอมป์แล้วครับกับโหลด 5,250 โหลด 95% เครื่องนี้ 5,500 วัตต์ครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้ถึงขนาดนี้ครับ มี 5,000 ก็ใช้สัก 3,000 3,500 4,000 พอครับ ถ้าเกินกว่านี้ ยาวๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เหมือนคนนะครับ วิ่งไกลๆวิ่งขึ้นเขา สูงๆก็เหนื่อยเหมือนกันครับ เอาละครับก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ เพราะว่าเครื่องนี้ใช้แลกกับอีกรุ่นหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ สวัสดีครับ